หึ เห็นไหมเนี่ย พามาเรียนรู้ เรียนรู้คือมาพานบ่วงแล้วพี่น้องเอ้ย หึ เป็นป่าอ้อยไม้ป่าอ้อยนะครับ ปิดประตูหัวไปได้กับจูบ้างเนี่ยลอยออกมาน้ำคือเก่า ให้แม่มันปิดประตูไว้ก็แล่นน้ำก้นเอากว่าเอา แต้มแรกบ่ได้ถ่ายเบิ่งนะครับ บรรยากาศยามมื้อเช้า สิถือกว่าละมือเอื้อนมึงมานำ ป่าอ้อยหนูป่าอ้อยพี่น้อง